นะครับวิธีการใช้รีโมทตัวหน้าดำเนาะในการเช็ค error code นะครับ เบื้องต้นพี่ต้องดูก่อนว่าเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟให้แอร์เนี่ยอยู่ในสถานะ on อยู่นะครับ ต้องจ่ายไฟอยู่เนาะแล้วก็ทีนี้มาดูที่รีโมทนะครับ ถ้ารีโมทมันเป็นแบบนี้ ถ้ายังมีการใช้งานรีโมทอยู่นะครับ ให้กดปิดเครื่องก่อนนะครับปึ๊บกดปิดไป ทีนี้วิธีการก็คือให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเพิ่ม temp เนี่ยปุ่มบวกนะครับ พร้อมกับปุ่มโหมดนะครับสองปุ่มพร้อมกันนะฮะแล้วเราก็อ่ะมีสองปุ่มนี้พร้อมกันแล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีการ อย่างที่ผมบอกเอากล้องลงมาใกล้ๆนะครับ ก็คือกดปุ่มเพิ่ม temp เนาะปุ่มบวกนะครับ ปุ่มโหมดพร้อมกันนะครับ แล้วก็ปุ่มรีเซ็ตสองปุ่มนี้นะครับไม่ใช่ทีสามปุ่มนะครับจิ้มไปพร้อมกันปึ๊บแล้วก็ปุ่มรีเซ็ตกดครั้งเดียวนะครับจึ๊บแบบนี้อ่านะครับ พอเรากดปุ่มรีเซ็ตไปปุ๊บกดครั้งเดียวนะครับเราปล่อยแต่สองปุ่มนี้กดค้างไว้อยู่ ค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์เยอะๆแบบนี้เราก็กดปุ่ม on off ติดนะครับ มันจะมีสัญญาณขึ้นตรงนี้เนาะอีกทีนะครับเนี่ยมันจะมีสัญญาณขึ้นตรงมุม เป็นการส่งสัญญาณให้เครื่องว่ากำลังเช็ค error code นะครับแล้วก็ดูไฟกระพริบที่เครื่องอ่าถ้าสมมุติว่าเรานับไฟกระพริบอะไรเสร็จแล้วปุ๊บวิธีออกจากฟังก์ชันนี้ก็คือกดปุ่ม reset นะครับอ่าอย่าอย่าเพิ่งกดนะ อีกทีนะครับ ย้ำอีกทีนะ ถ้ารีโมทเปิดอยู่นะครับ อยู่ในโหมดอะไรก็ช่างพี่จะต้องปิดรีโมทก่อนนะครับ พอปิดรีโมทปุ๊บนะกดทูคู่นะครับ หรือเพิ่มองศาพร้อมกับปุ่มโหมดสองปุ่มค้างไว้ แล้วก็จิ้มปุ่มรีเซ็ตหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยสองปุ่มนี้ค้างไว้จนกว่าจะขึ้นเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม on off หนึ่งครั้งเพื่อส่งสัญญาณนะครับ แล้วพี่ก็นับจังหวะไฟกระพริบพอนับเสร็จแล้วได้ error code แล้วกด reset โอเค จบครับ